ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปติดตั้งขาทีวีกับผนังบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นแป้นติดกับผนังนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ AJ นะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นขายึดกับหลังทีวีนะครับ ตัวนี้จะมีสองชิ้นนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับของหน้าจอนะครับ ขึ้นบนลงล่างนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นน็อตนะครับ อันนี้เอาไว้ไขด้านหลังทีวีนะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เท่ากันนะครับ ต้องดูที่ทีวีของเรานะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นพุกเหล็กนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้สี่ตัวนะครับ ยึดกับแป้นติดผนังนะครับ ตัวนี้ ส่วนต่อไปจะเป็นระดับน้ำนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่มีระดับน้ำในตัวก็เลยต้องใช้แยกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ด้านบนจะมีคล้ายๆตะขอให้เกี่ยวนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นน็อตยึดนะครับ กันหลุดนะครับ วิธีใส่ก็คือเอาขอเกี่ยวด้านบนเกี่ยวไว้ที่แป้นยึดผนังแล้วก็น็อตด้านล่างนะครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ ไว้เกี่ยวกับแป้นอีกทีนะครับ กัน กันหลุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ใส่ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปติดกับทีวีอีกทีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่เกี่ยวด้านบนนะครับ แล้วก็น็อตด้านล่างแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปติดที่ด้านหลังทีวีนะครับ เอาน็อตใส่ไปด้านหลังทีวีนะครับ อันดับต่อไปเราจะมามาร์กจุดนะครับ ว่าเราจะติดประมาณไหนนะครับ แล้วก็มาร์กจุดใส่น็อตไปนะครับอันดับแรกเราก็ตั้งระดับน้ำนะครับ ก็เมื่อได้ระดับครับก็มาร์กจุดไว้นะครับ เพื่อจะใส่น็อตนะครับ อันนี้ผมจะใส่สี่มุมนะครับอ่าต่อไปจะเป็นการเจาะผนังนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้สว่านของ Pumpkin นะครับ ตัวนี้จะเป็นสว่านไร้สาย ยี่สิบ โวลต์นะครับ ของ Pumpkin ตัวนี้จะมีโหมดเจาะปูนเจาะกระแทกนะครับ ก็เลยสามารถเจาะฝาผนังได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับ อ่าเมื่อเราทำการเจาะรูครบทั้งสี่รูนะครับ เราก็นำพุกเหล็กนะครับ เอามาใส่นะครับ ทั้งสี่รูนะครับ เอาค้อนตีเข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่พุกเหล็กครบทั้งสี่รูนะครับ ก็ให้เรานำแป้นยึดกับฝาผนังนะครับ มาติดนะครับ จากนั้นเราก็น็อตตัวเมียมาใส่ทั้งสี่ด้านแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาขามาติดกับทีวีทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ให้เรา เลือกเองเลยนะครับว่าเราจะติดประมาณไหนนะครับ ที่เหมาะสมกับสายตาเรานะครับ สูงต่ำนะครับ ผมก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาน็อต ยึดทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ด้านล่างด้านบนนะครับ
ฟังฟังฟังพูดแบบรู้ฟังเลย
ก็ทำการยึดน็อตให้แน่นทั้งสี่ตัวนะครับ ด้านหลังทีวีนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาไป เกี่ยวกับ แป้นที่ติดกับฝาผนังนะครับ จากนั้นเราก็ยึดน็อตด้านล่างนะครับ ให้เกี่ยวกับแป้นติดฝาผนังนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับการติดขาทีวีกับผนังนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ